สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN สอง ค่ะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะเชิญคุณหมอและผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยมาพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของสุขภาพแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บค่ะเพราะเราอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยรู้เท่าทันในทุกเรื่องราวของสุขภาพและก็โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะแน่นอนว่าพบกันเป็นประจำนะคะกับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะมาพูดคุยถึงเรียกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนตอนนี้ ทุกๆคนเนี่ยก็จะหามากินกันนะคะนั่นก็คืออาหารเสริมนั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนจุ๊บจิ้มคิดว่าทุกๆคนทุกๆบ้านเนี่ยต้องมีอาหารเสริมไม่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่เพื่อผลอะไรก็จะต้องมีสักอย่างหนึ่งนะคะอย่างเช่นแบบเพื่อผิวเพื่อผมเพื่อกระดูกเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอาหารเสริมต่างๆนะคะเพื่อระบบย่อยอาหารหรืออะไรเนี่ยมาเสริมนะคะเป็นวิตามินนู่นนี่นั่นอะไรเข้ามาเนี่ยแน่นอนเลยนะคะ ทำให้ปัจจุบันนี้เหมือนกับเรื่องราวของอาหารเสริมก็คือมีหลากหลายมากๆเลยนะคะแต่ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอาหารเสริมเนี่ยไม่ได้ เหมือนกับอาจจะไม่ได้ปลอดภัยกับเรานะคะในทุกๆตัวก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาขอความรู้จากคุณหมอนะคะที่จะมาให้ความรู้กับเรานะคะก็คือเรื่องของอาหารเสริมที่เราจะต้องระวังแล้วจะต้องไม่แบบเรียกว่าหลีกเลี่ยงเลยนะคะเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะท่านเป็นอาจารย์พิเศษนะคะจากหน่วยอายุรศาสตร์หัวใจและหลอดเลือดนะคะฝ่ายอายุรศาสตร์ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะขอต้อนรับนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมเกียรติแสงวัฒนาโรจน์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอจุ๊บจิ้มครับ
ค่ะวันนี้เราสัมภาษณ์อาจารย์นะคะผ่านทางวีรูมกันนะคะอาจารย์ติดภารกิจก็คือวันนี้เดินทางมาในรายการไม่ได้นะคะแต่ว่าท่านก็ยังกรุณาให้เราสัมภาษณ์นะคะผ่านกันสดๆเลยค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของอาหารเสริมค่ะซึ่งแน่นอนทุกคนก็จะรู้สึกว่ามันน่าจะดีฟังคือมันเหมือนแบบบางคนก็จะรู้สึกว่ามันแทบจะเป็นบางคนกินเหมือนเป็นยาว่าจะช่วยดูแลสุขภาพเราให้แข็งแรงให้ สมบูรณ์ไม่เจ็บป่วยหรืออะไรก็ตามนะคะแต่ว่าอาจารย์บอกแอบมันมีอาหารเสริมที่ไม่ควรกินมันมีด้วยเหรอคะอาจารย์
ครับก่อนอื่นนะครับคงต้องมาทำความเข้าใจก่อน ว่าอาหารเสริมเนี่ย ไม่ใช่เสริมอาหารนะครับ เพราะนั้นที่เมื่อกี้คุณหมอจุ้มจิ้มพูดถึงนะฮะหมายถึงเสริมอาหาร
อืม อ่า
คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
ราชบัณฑิตยสภาเนี่ยได้ให้คำจำกัดความไว้นะครับนะตั้งแต่ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ ว่าเสริมอาหารหมายถึงเพิ่มให้แก่อาหาร เช่นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยก็คือเรากินอาหารได้ตามปกติแหละครับ แต่เราใช้ผลิตภัณฑ์บางอย่างที่เสริมเข้าไปจากอาหารที่เรากินอยู่เป็นประจำโดยที่เราไม่ได้มีความขาดแคลนอะไรในในสารอาหารนะครับ แต่ส่วนคำว่าอาหารเสริมเนี่ย ก็หมายถึง ถ้าเราทานอาหารไม่ได้ตามปกตินะครับรับประทานอาหารไม่ได้มันจะขาดสารอาหารบางอย่าง
อ๋อ อา
เราก็ใช้สารอาหารเนี่ยทำเป็นอาหารเสริมเข้าไป
อ้อ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอันที่มันมีความต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้คำว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นะครับโดยทั่วไปหรือฝรั่งเขาเรียกว่า dietary supplement
อื
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่เหมือนกับอาหารเสริมที่คุณหมอคุณพยาบาลหรือนักโภชนาการเนี่ยเขาให้กับผู้ป่วย
ม
นะครับหรือแม้แต่เด็กเล็กหรือคนสูงอายุเนี่ยคน ที่ไม่สามารถรับประทานอาหารได้ตามปกติ นะครับแล้วตรงนี้ต้องแยกก่อนไม่งั้นเราจะเอามาสับสนและปนกันนะครับ
อื ม อืม เข้าใจแล้วค่ะอาจารย์ เมื่อกี้นี้ที่พูดออกมาก็คือ เข้าใจผิดเหมือนทุกๆคนแน่เลยค่ะว่าเขาจะใช้คำว่าอาหารเสริมเนี่ยเป็นเหมือนกับเสริมผิวพรรณเสริมนู่นนี่นั่นแต่จริงๆคือเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอ่าแต่ต่อไปจะได้ใช้ให้ถูกต้องนะคะ
เสริมอาหารใช่ครับ
แต่ที่วันนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้เนี่ยจะเป็นทั้งสองตัวเลยไหมคะอาจารย์
ครับส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับเพราะส่วนใหญ่เรื่องอาหารเสริมเนี่ยคุณหมอเขาจะรู้อยู่แล้ว
อา อื
นะฮะหรือนักโภชนาการเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าคนไข้คนไหนที่จำเป็นต้องเสริม
ม
นะครับ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของคุณหมอที่ดูแลผู้ป่วยแต่ละรายอยู่แล้วนะครับตรงนี้คงไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงอะแต่สำหรับภาคประชาชนเนี่ยต้องรู้เรื่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับ
อืม ค่ะ อา
เพราะนั้นเป็นอันที่เราซื้อมาเองหามาเอง แล้วเราก็สบายดีเราก็กินอาหารได้ตามปกติ แต่เราเสริมเข้าไปที่เราห่วงมากๆก็คือเสริมจนเกินนะฮะ
อืม
แล้วการที่มันเกินมากกว่าปกติเนี่ยมันอาจจะก่อเพศภัยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ซึ่งแปลกมากเลยนะครับเราสังเกตเห็นว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเวลามาเจอคุณหมอก็มักจะถามว่ายาที่คุณหมอสั่งให้นะกินมาแล้วเป็นไม่รู้กี่ปีเนี่ยกินนานๆเข้าตับกับไตจะเสียจะเสื่อมไหม
อืม
ตรงนี้ถามหมอเรื่องยาที่กินอยู่เป็นประจำแต่น้อยคนนะหรือแทบไม่เจอเลยว่าคนไข้หรือประชาชนทั่วไปจะมาถามมาว่าแล้วผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่กินอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย นะครับมันทำให้ตับกับไตมันเสื่อมบ้างไหมหรือมันตับกับไตวายไปเลยมีไหมอย่างนี้นะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืม
นะ เรื่องทั้งตับทั้งไตเลย นะครับ เอาเรื่องไตก่อนดีไหมครับ
ได้ค่ะอาจารย์
มันเป็นข่าวที่ก็โด่งดังที่ญี่ปุ่นนะ
อ๋อ
ครับแล้วเราในบ้านเราก็ได้ข่าวนะครับตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็มีข่าวออกมาว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ ที่มีส่วนประกอบของข้าวยีสต์แดง นะครับฝรั่งจะเรียกว่า
อืม
red yeast rice
อืม
นะครับคนจีนเรียกว่าปังขับ นะครับหรือหงฉี่ก็เป็นภาษาจีนกลางเนี่ยนะครับก็คือเอาข้าวเนี่ยมาใช้ยีสต์แดงเนี่ยมามาหมัก นะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาสกัดเป็นสารออกมาแล้วก็บรรจุเม็ดขาย นะครับญี่ปุ่นขายกันมานานแล้วครับเป็นอย่างสิบยี่สิบปีขึ้นไปนะครับ
อืม
แต่ก็มีข่าวมาว่ามีการเจ็บป่วยขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับมีรายงานเท่าที่ผมดูในวารสารการแพทย์ถึงตอนนี้มีอยู่ประมาณสี่รายที่ไตเสื่อมนะครับแต่สี่รายนั้นรอดมาได้นะครับ
อืม
แต่มีคนโชคร้ายเนี่ย ตอนแรกรายงานออกมาปลายเดือนมีนาเนี่ยเสียชีวิตไปห้าคนซึ่งเกี่ยวข้องกับการบริโภคผลิตภัณฑ์ข้าวยีสต์ไลท์เนี่ย
อืม
นะครับข้าวยีสต์แดงตรงนี้นะครับแล้วต่อมาเนี่ย เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนก็รายงานมาเป็นเจ็ดสิบหกรายนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยบอกว่าเก้าสิบสามรายแต่กำลังตรวจสอบอยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการเสียชีวิตนะครับส่วนหนึ่งเสียชีวิตจากมีไตเสื่อมเฉียบพลัน นะครับตรงนี้นะครับแต่เราก็จะเห็นว่าข่าวคราวที่มาลงมาที่บ้านเรานะครับสำนักงานข่าวของเราเนี่ยของเมืองไทยก็ไปใช้คำว่าอาหารเสริมทั้งสาม
อื
ข่าวที่ที่ผมอ่านเจอนะครับ
ม ค่ะ
ใช้คำว่าอาหารเสริมหมดเลย นะครับซึ่งอันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับอันนี้ไม่ใช่อาหารเสริมนะครับอันนี้คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร คนที่ใช้เนี่ยกินอาหารได้ตามปกตินะครับเนี่ยแล้วคือกินเติมเข้าไป
อืม ค่ะ
ในการที่กินเติมเข้าไปเนี่ยบางครั้งมันมีสารปนเปื้อนบ้างหรือว่าแม้แต่สารที่เรากินเข้าไปเองมันมากเกินไปมันก่อพิษซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อตรงนี้นะครับ
อืม อื
แต่ว่าที่ไตไตเสื่อมเนี่ยเป็นจากสารปนเปื้อนครับ
ม ใช่ไหมคะอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์บอกว่าอย่างที่ญี่ปุ่นก็คือเหมือนเนี้ยขายมาเป็น ยี่สิบ ปีแล้วทำไมเหมือนเพิ่ง เพิ่งมี
ใช่ครับ
เพิ่งจะมีข่าวและมีเคสที่ถึงขั้นเสียชีวิตใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่ครับเข้าใจว่ามีสารปนเปื้อน
อา
คล้ายๆกับที่ในเวลาใกล้ๆกันนะครับที่แอฟริกาก็มีสารปนเปื้อนอีกตัวหนึ่งอยู่ในยาแก้ไอเด็กนะครับซึ่งถูกบริษัทเนี่ยเก็บกลับเลย นะครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เราจะได้ยินบ่อยๆเหมือนกัน ปีที่แล้วก็สองสามครั้งนะครับซึ่งมีการเรียกคืนผิดยานะครับแม้แต่ยายังมีการเรียกคืนนะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยมันการตรวจสอบเนี่ยมันย่อหย่อนกว่า
อืม
ยามากเลยนะครับเพราะนั้นก็เลยเกิดเรื่องถึงกับเสียชีวิตได้ตรงนี้นะครับ
อืม อืม ซึ่ง ซึ่งตัวเนี้ยไม่ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าผลิต เอ่อ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ไม่ดี ถูกใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับคงต้องรอผลการศึกษาต่อนะว่ามันปนเปื้อน จากอะไร แล้วเพิ่งมันมันเพิ่งเกิดนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ย มันก็ต้องดูก่อนว่ามันปนเปื้อนได้ยังไงปนเปื้อนจากอะไร นะครับแต่ก็ตาม ความปลอดภัยจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยถ้าเป็นยานะครับมีเอามาทำเป็นยาเหมือนกัน นะครับคือคือที่ที่เมืองจีนเรียกว่าเสวยชีคังเสวยจือคังนะเสวยจือคังเนี่ย
อืม
เขาทำวิจัยเอามากับ คนป่วยที่เป็นโรคหัวใจหลอดเลือดของคนจีนนะครับ สี่ห้าพัน คนติดตามไปห้าปีนะครับแล้วได้ผลเนี่ยที่จะป้องกันการเกิดโรคหัวใจหลอดเลือด เฉียบพลันซ้ำนะครับตรงนี้เหมือนเหมือนกับยาสเตตินยาลดไขมันที่กินอยู่เลยเพราะนั้นอันนี้เป็นยามีนะครับนะแต่ต้องไป
อืม
ใช้แบบให้คุณหมอเป็นคนสั่ง ตรงนี้นะครับส่วนในแง่ของตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีขายมาในบ้านเราก็มีหลายยี่ห้อนะครับ แต่ตัวหนึ่งซึ่งมันต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐาน
อืม
นะครับว่าจะต้องใช้ไม่เกินเท่าไหร่แล้วก็จะต้องไม่มีสารปนเปื้อน
อืม
โดยเฉพาะสารที่เรียกว่าซิทรินินนะครับเนี่ยตรงนี้ไม่เกินมาตรฐาน นะซึ่งตอนตอนนี้เนี่ยก็ก็มีขายอยู่นะครับเราเข้าไป ออนไลน์เนี่ยก็สามารถซื้อได้ นะครับแต่เพื่อให้ปลอดภัยที่สุดนะครับในแง่ที่สิ่งปนเปื้อนเนี่ย ก็ทานเป็นอาหาร เพราะจริงๆแล้วไอ้ข้าวยีสต์แดงเนี่ย
อ๋อ
เป็นอาหาร นะที่คนจีนโบราณโดยเฉพาะคนจีนแคะเนี่ยใช้มาเป็นพันๆปีแล้ว
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นหมูหันเป็ดปักกิ่งนะครับน้ำซุปน้ำซอสนะ
อ๋อ
หมูแดงหมูแดงข้าวหมูแดงหรือว่า
อ๋อ
สุกี้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้สีแดงๆที่ใช้นะครับมันจะตัวนี้
อ๋อ
เพราะนั้นคนจีนโบราณรู้อยู่แล้วว่ากินไขมันนะครับไม่ว่าหมูหันเป็ดปักกิ่งเนี่ยจะต้องกินยาลดไขมันคู่ไปด้วย
อืม อ๋อ
ยา
อ้อ
ข้าวยีสต์แดงนี่เป็นเป็นตัวที่สกัดออกมาเป็น ไม่ว่าโรตินอ่ะเป็น เป็นโลวาสเตติน อ่ะโครงสร้างเหมือนกับโลวาสเตตินยาตัวแรกที่ลดไขมันเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะกินกินอันนั้นน่าจะปลอดภัยกว่า นะครับบ้านเราก็มีขายเป็นเม็ดเลยนะครับผมก็ผมก็ก็ทานอยู่นานๆผมก็ทานทีก็เอาข้าวเป็นเม็ดๆเลยสีแดงๆนี่แหละครับแล้วมาหุงเข้ากับข้าวข้าวกล้องก็ได้
อืม ค่ะ
นะข้าวกล้องสองข้าวข้าวยีสต์แดงหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็หุงแล้วกินเป็นข้าวเลยครับ
อ๋อ
อันนี้ลด แอล ดีแอล
อืม
ได้
อืม
นะครับ อันนี้กินแบบนี้ก็จะปลอดภัยกว่าเพราะคนคนจีนกินมาตั้งเป็นร้อยเป็นพันปีเลย
โอ้โฮ อืม
แต่ที่เราจะกินเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรากินเป็นอาหารเลยครับ
อื
นะ
ม
ครับ
อันดีสุด อันนี้ก็คือวิธีการลดการปนเปื้อน
ใช่ครับ
จากการผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรารู้ว่าตัวนั้นเป็นอะไรเช่นเป็นสมมติขมิ้นถ้าเป็นบ้านเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ถ้าสามารถทานได้ยังทานเองได้ก็เลือกทานทำทานเองสดๆก็จะจะดีกว่าลดลดความเสี่ยง
อืม อืม ใช่ ใช่ครับ ขมิ้นชันนะครับก็กินจากแกงใส่ขมิ้นนะบ้านเราปากใต้มีเยอะเลยครับแต่เหลืองๆนะฮะที่ใส่ขมิ้นมีเยอะเลย
อ่า <chuckles> กระทงกระเทียมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับใช่ครับฮะ
อ่าถ้าอยากเสี่ยงแต่ว่า อันที่สองก็คือถ้าถ้าอยากทานจริงๆเนี่ยเราเราจะต้องมีวิธีการเลือกเอ่อเหมือนกับแบรนด์หรือว่าร้านอะไรที่มันน่าเชื่อถือได้ไหมคะอาจารย์อย่างน้อยเขาก็มีการควบคุม
ใช่ครับ
คุณภาพ
ฮะ คือถ้าเป็นยาเนี่ยก็ก็มีเลยเพราะมันมีการศึกษาอย่างที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบแล้วที่เมืองจีนก็ใช้ยี่ห้อนั้นเลย
ค่ะ อืม
นะครับ เนี่ย ก็ใครไปเมืองจีนผมก็บางทีผมก็ฝากซื้อมาก็เป็นแคปซูล ที่เอามาทานเป็นยาเลยซึ่งพวกนั้นก็จะมีการควบคุมดูแลสารปนเปื้อนอยู่
อืม
นะในเกณฑ์ของยานะครับซึ่งมันก็จะดูความน่าปลอดภัยน่าเชื่อถือมากกว่า
อืม อืม
มากกว่าเกณฑ์ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นะครับ
อืมนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น อันนี้ในในส่วนของไอ้ตัวข้าวยีสต์แดงแต่ก็เพิ่งทราบนะคะอาจารย์ว่าไอ้สีแดงๆที่มันเป็นอาหารในคนจีนนี่ก็คือมาจากตัวนี้นี่เอง
ครับ ใช่ครับฮะตรงนี้ฮะเต้าหู้ยี้ก็มี
อา
ฮะ มีตาหนึ่งก็โฆษณาให้เขาเลยตากิเลนเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในข้าวยีสต์แดงเขาก็กินมาเป็นเป็นหลายยี่สิบปีแล้วมั้ง
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
อื
นะแล้วก็มีขายเป็นเม็ดก็มี
ม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เป็นอาหารที่เราทานกันอยู่ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นะเพราะตรงนั้นเป็นอันที่เราไม่ได้ขาด นะแต่เราเพิ่มเติมเข้าไปนั่นเองก็ต้องหาอันที่มันปลอดภัยที่เป็นอาหารก็จะปลอดภัยที่สุดนะครับ
อืม อืม อืมค่ะอันนี้ก็คือตัวอย่างในข่าวที่พบพบและอันตรายนะคะแต่อาจารย์ก็อธิบายให้ฟังแล้วว่ามันน่าจะเกิดจากการปนเปื้อนซึ่งการปนเปื้อนเนี่ยก็สามารถที่จะ
ครับ ฮะ
เกิดขึ้นในผลิตภัณฑ์หลายๆตัวในท้องตลาดได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็คือให้เลือกเลือกแบรนด์ให้ดีอย่างเช่นอาจารย์เลยบอกว่าถ้าเกิดมีแบบที่เป็นยาได้จะยิ่งดีเพราะว่ามาตรฐานจะสูงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับฮะ
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นก็ เขาเขาใช้ ยี่ห้อไหน ยาตัวไหนในการทำวิจัยเราก็เอาตัวนั้นนะเพราะอย่างน้อยก็มีคนใช้แล้วก็ความปลอดภัยมันก็จะมีจากงานวิจัยที่ออกมา แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นยาเนี่ยมันต้อง
อืม
ติดตามแล้วก็มีการสุ่มตรวจนะมีการเรียกคืนยานะครับซึ่งเรียกคืนยานี่มีมากกว่าพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากเลยครับ
อืมเพราะเขาตรวจใช่ไหมคะเลยเลยทราบ
ใช่ครับครับ ฮะตรงนี้ครับ
อืมค่ะ
ฮะส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเบต้าแคโรทีนนะครับ
อา
หลายๆท่านอาจจะสะดุ้งเหมือนกัน
แอน
เพราะบางคนก็ใช้อยู่
ใช่ค่ะ ก็เป็น ใช่ค่ะเป็น
นะครับ
Antioxidant อย่างหนึ่ง สาว
ใช่ฮะ
ๆ ชอบมากค่ะ
ฮะซึ่งจะเห็นได้ว่าตรงนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามันติดตามการศึกษาหรือตรงเนี้ยนะฮะเราก็นึกว่ามันเออมันผลิตมาจากธรรมชาติใช่ไหมครับสกัดมาตรงนี้นะครับแต่ปรากฏว่ามีการศึกษาที่เขารวบรวมหลายการศึกษาเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยมากที่สุดประมาณยี่สิบกว่าการศึกษา
ค่ะ โอ
นะครับ
้
ว่าตัวเบต้าแคโรทีนเนี่ยขอโทษทีครับมากที่สุดประมาณสิบสองการศึกษา
ค่ะ
เบต้าแคโรทีนยี่สิบมิลลิกรัมต่อวันนะครับโดยเฉลี่ยกินตั้งแต่หกถึงห้าสิบมิลลิกรัมต่อวันนะมีความสัมพันธ์กับการเสียชีวิตทุกสาเหตุนะครับนะ
โอ
เพิ่มขึ้น้ นะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เสียชีวิตจากโรคหัวใจหลอดเลือดเพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แล้วก็เสียเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้โฮ
ซึ่งอันนั้นเป็นอันที่ออกมานะครับเพราะนั้นโดยทั่วไปเนี่ยถ้ากินเกินกว่า ยี่สิบ มิลลิกรัมของเบต้าแคโรทีนขึ้นไปเนี่ยต้องระวังครับมันเพิ่มโอกาสเสี่ยง
อ
นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องไปดูครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เราใช้อยู่ทานอยู่เนี่ยตอนนี้เรามีนั่นหรือเปล่านะครับ
ืม อืม คืออันนี้เหมือนเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมว่า ของดี ไม่ใช่ว่าเห็นว่า อุ๊ย มันดี ฉันไม่อยากแก่ ฉันอยากกินแล้วอยากเป็นสาว เลยกินเยอะ ๆ กินเยอะก็ไม่ ก็อันตรายกลายเป็นโทษ ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอันที่ถ้าทานเป็นอาหารซึ่งเราก็รู้แล้วเบต้าแคโรทีนอยู่ในอาหารเยอะแยะเลยพวกแครอทบ้างหรือพวกไอ้ผักใบเขียวทั้งหลายที่ทอด
อืม ฟักทอง ใช่ไหมคะ?
อ่านะครับเราก็ทานเป็นอาหารแทนนะเพราะจริงๆเราก็ไม่ได้ขาดอะไรในแง่ตรงนี้
อืม
ครับ อันนี้คือตัวตัวที่ที่สองนะครับที่ที่ต้องมาบอกเล่าบอกกล่าวกันว่าต้องระวังการใช้นะครับตรงนั้น
ค่ะ โอ้โฮ ตกใจเลยค่ะอาจารย์ <chuckles> เบต้าแคโรทีน
ใช่ครับ
ฟังแล้วตกใจเลย อ๋อ เยอะเกินไป โอ้ ต้องระวัง
ต้องระวังเยอะเกินไปฮะยี่สิบมิลลิกรัมต่อวันเอง
ค่ะ น่ากลัวมาก
มันก็มันก็สัมพันธ์กับการเกิดนะแม้แต่ถึงการเสียชีวิตเลยนะครับตรงนั้นนะ
ค่ะ โอ้ น่ากลัวเลยค่ะ
เก้าถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นคงต้องกลับมาทานเป็นอาหารนะหรือต้องไป
อืม
สำรวจนะครับเพราะบางทีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจะมีผสมผสมอยู่ค่อนข้างเยอะ
อื
นะครับ
ม
นะ
ค่ะ
ตัวถัดไปก็จะเป็นเรื่องของอ่าจะเรียกอะไรเกลือแร่
เกลือแร่
นะครับ นะครับ
โอ้โฮ
เกลือแร่ก็จะมีตัวที่เขาเขาก็แบ่งเป็นเขาเรียกว่า macro mineral คือเกลือแร่ประเภทที่มากกว่าหนึ่งร้อยกรัมต่อวันหนึ่งร้อยมิลลิกรัมหนึ่งร้อยมิลลิกรัมต่อวันเช่นแคลเซียมโซเดียมโพแทสเซียมอะไรที่เรากินกันนะนะครับกลุ่มนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
อืม ค่ะ อืม
ตรงนี้รองมาก็จะเป็นพวกที่ต้องการน้อยลงไปอีกนะก็คือเช่นพวก copper zinc อะไรเงี้ยสังกะสีหนึ่งถึงร้อยมิลลิกรัมต่อวัน
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่ให้ระวังก็คือตัวที่ร่างกายต้องการน้อย
อ๋อ
เขาเรียกว่า ultra trace element นะครับน้อยกว่าหนึ่งมิลลิกรัมต่อวัน
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยน้อยมากนะหนึ่งมิลลิกรัมนิดเดียว
ค่ะ
นะครับตัวที่เขาให้ระวังก็คือตัวเซเลเนียมนะครับนะซึ่งหลายๆท่านอาจจะใช้อยู่ก็มีนะครับดูแล้วมีหลายยี่ห้อเลยที่ขายในเมืองไทยอยู่นะครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าการศึกษาหลายแห่งเหมือนกันนะรวมทั้งที่เมืองจีนด้วยเนี่ยเขาไปเปรียบเทียบการเสียชีวิตนะทุกสาเหตุนะครับกับปริมาณเอ่อกับบริเวณนะครับสถานที่ต่างๆในประเทศจีนเนี่ยที่มีปริมาณเซเลเนียมมากหรือน้อยเขาก็พบว่ามีความสัมพันธ์กันนะครับว่าสถานที่ที่มีเซเลเนียมมากเนี่ยก็จะเกิดการเสียชีวิตน้อยกว่านะ
อืม
เซเลเนียมก็อยู่ในพวกอาหารทะเลบ้างเนื้อสัตว์บ้างอะไรพวกนี้นะครับบ้านเราผมก็เอาข้อมูลมาเทียบกันก็ก็พบคล้ายๆกันนะครับเอาจังหวัดที่มีคนไทยที่มีผู้สูงอายุมากที่สุดเนี่ยแล้วก็มาดูกับบริเวณที่มีสารเซเลเนียมในดินมากเข้าไปด้วยกัน
อืม อ้อ ค่ะ
นะครับตรงนี้นะเพราะนั้นเป็นเป็นที่มาว่าเอ่อเซเลเนียมก็จะเป็นอันหนึ่งซึ่งหลายๆคนก็ทานเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับตรงนี้
อืม
ก็ไปพบว่าการใช้เนี่ยนะมีการศึกษาที่เดนมาร์กนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะศึกษาในประชากรไม่ประมาณห้าร้อยคนนะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงแล้วก็ติดตามไปประมาณสักสิบปี
อืม
นะครับแล้วก็ดูการเสียชีวิตนะครับตรงนั้นก็พบว่าถ้ากินเซเลเนียมเนี่ยมากกว่าสองร้อยนะครับมิลลิกรัมขึ้นไปนะครับสัมพันธ์ลดการเสียชีวิตนะครับโทษเพิ่มการเสียชีวิตนะครับถ้าถึงสามร้อยเนี่ยเสียชีวิตเพราะกินน้อยเนี่ยได้ประโยชน์เมื่อเทียบกับไม่ได้กินเลยเนี่ยนะครับแต่ตามไปสิบปีสิบห้าปีออกไปปรากฏว่าตามไปนานๆเนี่ยไม่ต่างกัน
อืม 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 ค่ะ อื
แต่ช่วงแรก
ม
เพราะนั้นถ้าการกินมากเกินไปนะครับตรงนี้เกินสามร้อยนะไมโครกรัมครับไม่ใช่มิลลิกรัมด้วยไมโครกรัมซึ่งน้อยมากเลยนะครับไมโครกรัมก็ ศูนย์จุดสาม มิลลิกรัมเองนะครับกินแค่นี้นะ
ค่ะ
ศูนย์จุดสาม มิลลิกรัมต่อวันขึ้นไปทุกวันอย่างนี้นะครับเพิ่มการเสียชีวิตนะครับ
อ้อ
อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นอันหนึ่งซึ่งระวังพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งร่างกายมันต้องการน้อยๆอยู่แล้วอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรากินเกินเนี่ยก็จะมีปัญหา
โอ้ ก็คือตัว ตัวที่อาจารย์บอกนะคะ ลอง
ครับ
ค่ะคุณ คุณผู้ชมลองเข้าไปดูในผลิต ไอ้ของตัวเองว่ามันมีเขียนตัวนี้อยู่หรือเปล่า แล้วมีเท่าไหร่ยังไง ถ้า ถ้ามีงี้ อันนี้ต้องระวังเลยนะคะ จากข้อมูลอาจารย์ เพราะว่าเราต้องการน้อยมาก ถ้าเกิดว่าเรากินเยอะเนี่ยมันจะอันตราย
ร่างกายต้องการ
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างไม่กี่ตัวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นะ
แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะมีอีกสารอาหารอีกหลายตัวเลยใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อในตอนหน้านะคะ คุณผู้ชมค่ะ ยังไงใครที่สนใจว่าเฮ้ยยังมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรบ้างที่เราจะต้องระวังเนี่ย เราก็ต้องมาติดตามกันในตอนหน้านะคะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ อาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ และนี่ก็คือเรียกว่าเป็นเรื่องราวดีๆใกล้ตัวมากๆ และเป็นประโยชน์มากๆนะคะ สำหรับการเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ไม่ใช่อาหารเสริมนะคะ <laughs> ผู้พิธีกรพูดผิด เป็นอาหารเสริมอาหารที่เราจะต้องควรระมัดระวัง ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ แค่นี้ก็แบบอู้หูอาหารแล้ว โอ้โห นี่มันโอ้โห อย่างเบต้าแคโรทีน ใครจะคิดใช่ไหมคะว่าถ้าทานเยอะแล้วจะส่งผลอันตรายแก่ร่างกายเราได้นะคะ ยังไงมาติดตามให้ได้ในตอนหน้านะคะ ยังไงก็สามารถติดตามได้เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมค่ะ และก็ทาง True ไอ ดี Facebook YouTube Channel ไอ จี TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ ตอนนี้จุ๊บจิ้มลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ